จิน จิน พี่พร้อมแล้วไปกัน
ไปไหน จีนน่ะนะ ว่างเมื่อไหร่ต้องมาชาร์จแบตที่ทะเล ได้ดำน้ำดูปะการัง ได้ดูปลาสวยๆ love เลย
ที่ดูข่าวมาเขาว่าโลกร้อนน้ำทะเลก็จะร้อนขึ้นปะการังเริ่มตาย พยูน เต่าทะเล สัตว์ทะเลหลายชนิดก็จะอยู่กันไม่ได้ด้วย
ถ้าโลกมันร้อน
ก็ต้องช่วยกันลด
โลกประกอบด้วยพื้นน้ำถึง สาม ส่วน พืชที่อยู่ในทะเลก็สามารถกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากที่เราเรียกว่า blue carbon หญ้าทะเลกักเก็บได้มากกว่าพืชบนบกถึง สี่ เท่าและปลดปล่อยออกซิเจนออกมา ส่วนของรากก็ไปดูดซับคาร์บอนที่ละลายในพื้นดินใต้ทะเล หญ้าทะเลยังเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ทะเลหายากหลายชนิด และก็ยังเป็นแหล่งอาศัยของ สัตว์น้ำวัยอ่อนให้ชาวบ้านทำการประมงได้ต่อไป
มาช่วยกันปลูกเพื่อปกป้องทะเลที่เรารัก
โลกไม่ร้อน ทะเลไม่ร้อน ถ้าช่วยกันปลูกลดร้อนตั้งแต่วันนี้
S C G Passion for Better.